ว่าศอ.บต.นะคะเขาผนึกกำลังค่ะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ แล้วก็มหาวิทยาลัยฟาตอนีนะคะ เตรียมปั้น Gen Z ค่ะ เป็น CEO ฮาลาลกว่า 1,000 คนเลยนะคะนำสินค้าในพื้นที่จชตเนี่ยค่ะเจาะตลาดมุสลิมทั่วโลกค่ะ มหาวิทยาลัยฟาตอนีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เป็นประธานค่ะ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการ ระหว่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยฟาตอนี และศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามโครงการกระจายความรู้สู่ผู้ประกอบการยุคใหม่ From Gen Z to be CEO ภาคใต้เนี่ยค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้บอกค่ะว่า โครงการปั้น Gen Z เป็น CEO ของกระทรวงพาณิชย์ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2563 ถึงปี 2565 ปั้น Gen Z เป็น CEO ไปแล้วจำนวนมากเลยนะคะ โดย2ปีที่ผ่านมาค่ะก็ได้ MOU กับสถาบันการศึกษาทั่วประเทศว่า 94 สถาบันค่ะ
อืม
จบหลักสูตรไปแล้วเนี่ย21,000 คนโดยปี 65 นี้แหละค่ะเขาจะตั้งเป้าจะทำให้ได้ถึง20,000 คนค่ะพี่โอเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยไม่ต่ำกว่า
อืม
1,000 คนนะคะ ซึ่งจะปั้นเป็น CEO ฮาลาลมีสินค้าและการบริการรวมถึงซอฟต์พาวเวอร์เป็นจุดขายทำให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะ
การเข้าร่วมโครงการจะใช้เวลาอบรมเต็มวันประมาณ 5 ครั้งค่ะ จากนั้นก็จะมีการฝึกงานจริงตามหลักสูตรที่เรียนอย่างเช่น การบริหารจัดการธุรกิจยุคใหม่ การบริหารจัดการการส่งออก
อืม ค่ะ
ความรู้การส่งออกเบื้องต้น การวิเคราะห์ตลาดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ การบริหารจัดการสตาร์ทอัพ การเอาซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเป็นจุดขายให้กับสินค้าแล้วก็การบริการ สร้างความเป็นอัตลักษณ์แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าแล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
อืม ค่ะ
รวมถึงการทำแพลตฟอร์มสื่อขายสินค้าบริการค่ะในรูปแบบของอีคอมเมิร์ซซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกค่ะ
อืม
เป็นการทำรายได้ให้กับตนเองครอบครัวแล้วก็ประเทศในการส่งออกต่อไปด้วยค่ะ
นี่ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆโครงการดีๆนะคะ
ต่อไปเราอาจจะเห็นเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ใช่ มัน
โดยเฉพาะเป็นสินค้าฮาลาลเจาะตลาดมุสลิมได้ทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ